เคยสงสัยกันไหมครับว่าการเลือกตั้งสสแค่เขตเดียวเนี่ย มันจะสะท้อนภาพอนาคตการเมืองของทั้งประเทศได้จริง ๆ หรอ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ที่จังหวัดสกลนครคำตอบของคำถามนี้กำลังจะถูกตัดสินในสนามเลือกตั้งที่ดุเดือดมากๆ และการต่อสู้ของนักการเมืองคนหนึ่งอาจจะเป็นสัญญาณบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของการเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย นั่นก็คือ ภาคอีสานของประเทศไทยครับ ที่นี่แหละครับ คือสมรภูมิที่เขาว่ากันว่า ใครครองพื้นที่นี้ได้ ก็แทบจะการันตีเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้เลย ชัยชนะของประเทศพูดง่าย ๆ ก็คือ มักจะถูกตัดสินกันที่นี่แหละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าทำไม สมรภูมิอีสานแห่งนี้ ถึงกลายเป็นพื้นที่ที่มีเดิมพันสูงที่สุดในสนามการเมืองไทย ก็เพราะว่าด้วยจำนวนสสที่มากที่สุดในประเทศนั่นเองครับทำให้ภาคอีสานกลายเป็นเหมือนรางวัลใหญ่ที่สุด ที่พรรคการเมืองทุกพรรคอยากจะคว้ามาให้ได้ในการเลือกตั้งทุกครั้งเลย คือใครที่ครองใจคนอีสานได้ ก็มีโอกาสสูงมากๆ ที่จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ และท่ามกลางสมรภูมิที่ดุเดือดนี้เองครับ มีผู้ท้าชิงคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆ เขาคือนักการเมืองรุ่นเก่า ที่กำลังเดิมพันอนาคตทั้งหมดของตัวเอง ด้วยยุทธศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย นี่คือเส้นทางการเมืองของดรนิยมเวชกามาครับ คือเขาเคยเป็นสสมาหลายสมัยกับพรรคเพื่อไทยเลยนะ แต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึงครับ เมื่อเขาพ่ายแพ้การเลือกตั้งครั้งล่าสุดไป ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นล่ะครับ ที่บีบให้เขาต้องคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจที่เรียกว่าพลิกเกมเลย นั่นก็คือการย้ายไปสังกัดพรรคการเมืองน้องใหม่อย่างพรรคโอกาสใหม่ และนี่คือตัวเลขที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของเขาเนี่ย มีคะแนนห่างจากผู้ชนะไปแค่ เจ็ดร้อยหก คะแนนเท่านั้นเองครับ โอ้โห คือมันฉิวเฉียดมาก ๆ และนี่แหละค่ะ คือเชื้อไฟที่ทำให้เขามุ่งมั่นว่าจะต้องกลับมาสู้ศึกนี้อีกครั้งให้ได้ และการกลับมาครั้งนี้ ดรนิยมไม่ได้มามือเปล่าครับ แต่มาพร้อมกับยุทธศาสตร์ใหม่แกะกล่องที่เรียกว่า พุทธเขียวไม่เทา เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ เรามาลองถอดรหัสแนวคิดนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ยุทธศาสตร์นี้มี สาม เสาหลักครับ หนึ่ง คือพุทธ ก็คือการใช้ฐานเสียงจากเครือข่ายศาสนาที่เขาสร้างมาอย่างยาวนาน สอง คือเขียว คือการชูนโยบายสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านโดยตรง และ สาม ไม่เทา คือการประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่าจะทำงานกับพรรคการเมืองที่โปร่งใส และเชี่ยวชาญเรื่องการบริหารเท่านั้น และนี่แหละครับ คือหัวใจของยุทธศาสตร์ไม่เทาที่ว่าพรรคโอกาสใหม่เรียกแนวทางนี้ว่า ประชานิยมแบบเทคโนแครตครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ก็คือแทนที่จะมาสัญญาว่าจะแจกเงินเหมือนที่เคยได้ยินกัน เขากลับใช้ความรู้และประสบการณ์ของอดีตข้าราชการระดับสูง มาเป็นจุดขาย เพื่อบอกกับประชาชนว่า เราคือมืออาชีพที่รู้ลึกรู้จริง และแก้ปัญหาเป็นครับ แล้วนโยบายที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น การเปลี่ยนพื้นที่เกษตรกรรมให้สามารถสร้างรายได้จากคาร์บอนเครดิตได้ หรือการใช้แผนที่ที่เรียกว่า One Map เพื่อแก้ปัญหาที่ดินทับซ้อนที่เรื้อรังมานานมาก และที่สำคัญคือการเปลี่ยนแนวคิดเรื่องสวัสดิการ จากการให้เงินเฉยๆ มาเป็นการสร้างโอกาสให้คนเข้าถึงแหล่งทุนและความรู้ เพื่อให้ยืนด้วยตัวเองได้ครับ เอาละครับ พอเข้าใจยุทธศาสตร์กันแล้ว ก็ถึงเวลาลงสนามจริงกันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขตเลือกตั้งที่ สอง ของสกลนครครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือศึกช้างชนช้างของจริงเลยล่ะ หัวใจของปัญหาที่ทำให้การเมืองในเขตนี้ร้อนระอุขึ้นมา ก็คือข้อพิพาทเรื่องสิทธิในที่ดินทำกินรอบหนองหานครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้วนะ ส่งผลกระทบกับประชาชนนับหมื่นครอบครัวที่ยังขาดความมั่นคงในที่ดินของตัวเอง แล้วคู่แข่งที่ดรนิยมต้องเจอมีใครบ้าง โห บอกเลยว่าศึกนี้หินรอบด้านจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย ที่แบรนด์พรรคแข็งแกร่งสุดๆ ในอีสานอยู่แล้ว หรือจะเป็นแชมป์เก่าจากพรรคร่วมรัฐบาลที่กุมทรัพยากรไว้ในมือ แล้วก็ยังมีผู้สมัครที่มาพร้อมเครือข่ายการเมืองท้องถิ่นที่ฝังรากลึกอีก ทุกคนนี่ล้วนเป็นคู่ต่อสู้ที่ประมาทไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวครับ นอกจากคู่แข่งที่น่ากลัวแล้ว ยังมีความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้นอีกครับ นี่คือคำพูดของดรนิยมเองเลยนะ ที่พูดถึงปัญหาเรื่องเงินในการเมืองอย่างตรงไปตรงมามากๆ และคำพูดนั้นก็นำมาสู่ตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ มีข่าวลือหนาหูเลยว่า ตัวเลขนี้คือราคาซื้อเสียงต่อหัวในการเลือกตั้งครั้งนี้ มันทำให้ปัญหาธนกิจการเมืองที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย กลายเป็นเรื่องจริงที่น่ากังวลและท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ การต่อสู้ของดรนิยม ก็เลยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือบททดสอบสำคัญเลยครับ ว่าการเมืองแบบทางเลือกที่ สาม ที่ไม่ใช้เงิน ไม่พึ่งพาระบบอุปถัมภ์มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมในสังคมไทย ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการปะทะกันของสองแนวคิดครับ นั่นก็คือการเมืองแบบเก่าที่ใช้เงินและระบบอุปถัมภ์เป็นตัวนำ กับเส้นทางสายใหม่ที่ดรนิยมกำลังพยายามสร้างขึ้น โดยใช้ความรู้ นโยบาย และศรัทธาเป็นเครื่องมือสำคัญ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ในครั้งนี้ครับ ว่าการเมืองที่มาจากศรัทธาและนโยบายจริง ๆ เนี่ย จะสามารถเอาชนะการเมืองที่ใช้เงินเป็นตัวนำได้หรือไม่ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ที่สกลนครครั้งนี้ จะกลายเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญมาก ที่อาจจะกลายเป็นพิมพ์เขียวเพื่อกำหนดทิศทางอนาคตของการเมืองในภาคอีสาน และนั่นก็หมายถึงอนาคตของหัวใจทางการเมืองของประเทศไทยนั่นเองครับ